สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับสู่รายการกัญชงกัญชาเพื่อสุขภาพ สวัสดีครับพี่เกดครับเฮ้ยวันนี้เราไปดูคึกคักยังไง
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ที่เราไม่เห็นเหรอฉันมีท่าเซาด้วยนะ
อ๋อเออเออเออ
<laughs> คิดได้ตะกี้
เขาว่ากินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวนี้หรือเปล่านะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้หรือเปล่าตัวนี้
ใช่เสใช่สินี่ดี
นี่
บี ไน ดี บีไน
ครับ
ค่ะสำหรับใครที่อยากจะดูแลสุขภาพนะคะต้อง
ครับ
ดี บี ไน ค่ะโหโปรโมชั่นนี่เลือกสรรตามใจได้เลย
ใช่แล้วนะโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก นะสำหรับผู้สนับสนุนรายการของเรานะ บี ดี ไน อ่ะ ดี บี ไน นะครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็ต้อนรับเข้าสู่กัญชงกัญชาเพื่อสุขภาพนะคะ กับลูกเกดร่มเกล้ามัตยกุลค่ะ
ครับผมสองโกเจริญกิจนะครับอ่ะวันนี้มีเรื่องราวอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างพี่เกดฮะ
อืม เรื่องของการเจริญเติบโต
อืมนะของของต้นกัญชงเหรอฮะหรือว่าไง
ลิ้นหน่อยต้องห่อ <laughs> จากวันนั้นมันนั่นนี่จ้ะ
เออยัง
หรือมันสูงแล้
อ๋อมันสูงแล้ว
ว ทุกอย่างมันต้องมีการเจริญเติบโต
เฮ้ยมันโตเร็วนะ
มันโตเร็ว
นะ รวมถึงแบบเศรษฐกิจในอนาคตด้วยของต่ลาดทั้งในในเมืองนอกเอาพูดอย่างนี้นะรวมๆแล้วกันนะไม่ว่าจะเป็นเอเชียยุโรปหรือแม้แต่ประเทศไทยก็ดี
ใช ใช่ ใช่ หลาย ๆอย่างมันพุ่ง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 ราคาน้ำมันพุ่งพุ่งพุ่ง
นะฮะ ครับ เออ โอ้
บางทีความน่ารักของพี่คล้าย ๆ ราคาน้ำมันนะมันพุ่งสูงไม่หยุดเลย
โห มันฟังแล้วเศร้ายังไงอย่าเพิ่งพุ่งเลยเรื่องของน้ำมันนะฮะ
<laughs> เออแล้วตอนนี้ราคาทองก็โอ้โหก็ไม่ธรรมดา
โอ้โห
แล้วที่เราจะพูดถึงทำไมถึงถามว่าอันนั้นก็พุ่งอันนี้ก็พุ่ง
ครับ
หลาย ๆ คนอาจจะต้องเก็งกำไรชีวิตตอนนี้อาจจะต้องมีการเก็งกำไร
ฮะฮะ
เอ๊ะเราจะแบบเก็งกำไรยังไงดีนะ บางคนอาจจะเก็งกำไรเป็นเงินแต่บางคนจะต้องเก็งกำไรเป็นสุขภาพ
ครับ อืม
นี่ไง
เออดีจังเลย
เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
เข้ามาได้ยังไงเนี่ยครับโอ้โหเลิศมากทีเดียวนะ
<laughs> เออ เก็งกำไรเป็นสุขภาพ เพราะว่ามันเจริญเติบโตหรือว่ามันพุ่งสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นไม่แพ้ราคาน้ำมันแล้วก็ทองด้วยอื
ครับผมนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเช็คตลาดกัญชงกัญชาอุตสาหกรรมใหม่นะครับที่หลายธุรกิจเนี่ยนะครับอยากท้าทายต้องใช้คำนี้เลยนะอยากท้าทายเลยแล้วก็มีความต้องการในตลาดโลก
ม ถูก ค่ะ
พุ่งสูงขึ้นนะครับนะถึง
จริง
สี่จุดเจ็ดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมครับแล้วก็มีแนวโน้มเติบโตได้อีกด้วย
ใช
ยังไม่หมดเท่านี้ขณะที่ตลาดไทยเนี่ยคาดว่าจะขยายตัวนะครับไปถึง
่
สิบห้าจุดแปด พันล้านบาทในอีกห้าปีข้างหน้าครับ
จริงๆจะบอกว่ากระแสของกัญชงกับกัญชาเนี่ยเมื่อก่อนนะเราก็ไม่ได้อินแต่ตอนนี้ต้องยอมรับว่า
ฮะ
สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา เราได้ยินคำว่ากัญชา
อืม
กัญชง กัญชา กัญชงอยู่เงี้ย
กัญชงนี่เรื่องใหม่ผมเลยเอาจริงๆผมได้ยินแต่กัญชาและเชื่อว่าหลายคนก็ก็คิดแบบนี้
เออ ใช่แต่ว่ามัน ถูกแล้วมันค่อยๆโตขึ้นไงมาถึงกัญชาเราก็รู้จักมากขึ้นกัญชงมันก็เริ่มเราทำให้เรารู้จักมากขึ้นแล้วเขาก็มีการเหมือนกับวิเคราะห์กันไว้ว่าเหมือนราคาทองราคาน้ำมันอะว่าเออมันจะจะพุ่งสูงนะมันจะโตขึ้นนะทีนี้ถ้ามันโตขึ้นมันพุ่งสูงขึ้นมันจะเข้ากับเรายังไงล่ะคะคุณพ่อคุณแม่ถูกไหมแล้วมันจะเหมาะกับเราอย่างไรแต่มันดีแน่ๆก็คือเกี่ยวข้องกับสุขภาพวันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องของการเจริญเติบโตของตลาดกัญชงและกัญชา
ฮะฮะ อื ม ครับอ่า นั่นก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะพี่เกศครับ
อืม มันคึกคักจริงๆนะ สองสาม ปีที่ผ่านมาเกดอ่านข่าวมา สองสาม ปีเนี่ยก็จะมีเรื่องพวกเนี้ย
ครับ ครับ
ตลอดเลยทั้งการตามว่ามันจะปลดล็อกเมื่อไหร่มันจะปลดล็อกไหมอยากให้ปลดล็อกเหลือเกิน
อืม อื ม ครับ
ทุกคนรอคอยมาจนถึงวันนี้ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วมารอดูว่ามันจะโตขนาดไหน
ครับ อา
และถ้ามันโตมันจะดีกับเราไหมแล้วเราจะเลือกใช้ข้อดีของกัญชงและกัญชายังไงดี
นี่การเจริญเติบโตเนี่ยของการปลดล็อกอย่างที่พี่เกดเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ครับคุณผู้ชมครับผมเนี่ยประกอบกับเรื่องของธุรกิจกัญชงเนี่ย่
อืม ค่ะ ใช
มันมีการเชื่อมโยงไปสู่ห่วงโซ่อุตสาหกรรม ห้า กลุ่มไงมันเลยเติบโตได้นะครับผมนะอ่ะเริ่มด้วยที่กลุ่มแรกนั่นคือเรื่องของเครื่องดื่มอาหารยานะครับและอาหารเสริมรวมถึงเครื่องแต่งกายและผลิตภัณฑ์ดูแลส่วนบุคคลนะครับผมแล้วก็จากการประเมินนะครับเรื่องของมูลค่านะตลาดกัญชงรวมประมาณ
ถูก ค่ะ ใช่
สิบห้าจุดแปด พันล้านบาทอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยใน ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยนะ
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องใหม่และยังเป็นความท้าทายของบรรดาผู้ประกอบการและเกษตรกรไม่น้อยจริงๆฮะฮะ
มันก็ยังเป็นเรื่องใหม่อยู่ไงในสองสาม ปีที่ผ่านมาเพราะเมื่อก่อนถ้าเราได้ยินเรื่องของกัญชงก็จะแบบว่าอ๋ออยู่ทางภาคเหนืออยู่ทางแบบว่าแถบทุกที่สูง
อ่าใช่ใช่ใช่
มันยังไม่ถึงใกล้เราเรารู้สึกว่าเออมันมันมันอยู่ไกลแต่ทีนี้เนี่ยคำถามคือทำไมตอนนี้มันถึงอยู่ใกล้เราเพราะว่ากัญชงเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าสรรพคุณ
อ่า อืม ครับ ครับ
ที่มันดีมากๆจนทำให้ต้องมีการพิจารณาปลดล็อกและเพื่อมาใช้ประโยชน์กับสุขภาพของเราอะนะคะก็เลยจะพาไปดูเรื่องของสรรพคุณของกัญชงพ่อจ๋าแม่จ๋าว่ามันน่าสนใจยังไงกันบ้างคือกัญชงมันเป็นอย่างนี้ค่ะมันมีสรรพคุณเยอะมากเลยแต่เอาหลักๆถ้ารู้สึกว่าเออถ้าแบบกัญชงมันจะช่วยเรานะช่วงนี้มันเครียด
อืม ครับ ฮะ
กัญชงเหมาะกับยุคนี้มากเพราะว่ามันจะทำให้เราผ่อนคลาย
อืม โอ้ดีอันนี้ดีมากเลย
สดชื่นนะคะแล้วก็คือมันจะผ่อนคลายสดชื่นได้ยังไงถ้าเกิดสมมุติว่ากลางคืนเรานอนไม่หลับ
อืม
ตื่นมามันก็จะรู้สึกงงงงวยงวย
มันนอนไม่พอนอนไม่ถึงหลับไม่ลึก
ถูก ใช่แต่กัญชงเนี่ยมันจะไปช่วยตรงจุดนี้พอเรานอนหลับปุ๊บตื่นเช้ามามันก็จะสดชื่นสดใสเพราะว่าความผ่อนคลายมันทำให้เราหลับสบายนั่นเองนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วมันไปช่วยรักษาเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะคือบางทีบางคนนอนหลับสบายแล้วอะตื่นมาหัวมันก็โป่ง
อืม
มันก็ไม่ปวดหงปวดหัวอะไรนะหรือใครเป็นไมเกรนเนี่ยกัญชงเนี่ยตอบโจทย์อยู่นะ
โหดีมากนะเพราะโรคโรคไมเกรนเนี่ยพี่เกดเป็นบ้าอาถรรพ์จริง
จริง ค่ะ สมัยก่อนเป็นตอนเรียนอะมันเครียด
เหรออ่ะ อันนี้อันนี้ผมถามถามตรงเลยผมเนี่ยไม่เคยเป็นแค่ปวดหัวแบบ เวลาเพื่อนยืมเงินแล้วแบบเลทไม่คืนไม่ตรงเวลาอะไรแค่นั้นเอง
<laughs> เออแล้วถ้ามันไม่คืนเลยล่ะไมเกรนแกจะขึ้น
นะฮะก็ปวดปกติ ครับ ก็ <laughs> ผมเนี่ยเข้าวัดบ่อยมากช่วงช่วงนั้นน่ะนะ
ว่าแล้วไปยืมสักสองร้อยได้ไหมล่ะ จริงเหรอ เข้าไปทำอะไร
เข้าไปปึก
สงบจิตสงบใจ
เรียกว่าต้องพึ่งธรรมะเลยอ่ะ <laughs> อ่าปลดปลดวางเขาเรียกว่าปล่อยวางนะโยมอะไรอย่างเงี้ยไป
<laughs> เอออ่ะถ้าอย่างนั้นใครยืมตังเรานะเราเครียดไม่รู้ทำไงอ่ะกัญชงช่วยได้
เออช่วยได้ <laughs> ผ่อนคลายไมเกรนมันปวดมากขั้นไหนมันปวดมากกว่าปวดหัวปกติไหม
ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ปวดมาก มันคนละเรื่องกันเลยมันจะคล้ายๆเหมือนปวดหัว
เหรอเหรอ อืม
แต่มันจะปวดหัวแบบปวดปวดแบบทำไมมันปวดตลอดเวลาเลย
อืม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 
แล้วก็กินยาที่เขากินทั่วไปแก้ปวดหัวเนี่ยมันไม่หายพาราพวกเนี้ย
ครับครับ
แล้วมันจะปวดเรื่อยๆ ปวดจนกระทั่งเริ่มมีการแบบ หมุนหมุนเริ่มเริ่มมึนๆเริ่มรู้สึกไม่ไหว
อืม ครับ
ทิ้งตัวลงไปเนี่ยหลับเนี่ยคือไมเกรนความทรมานคือคนปวดหัวกินยานอนหลับได้ใช่ไหมแต่ไมเกรนเนี่ยถ้าไม่กินยาหรือกินยาไม่ถูกกับมันเนี่ยนอนไปแล้วก็ยังรู้สึกว่าทรมาน
ครับ โอ้โฮ ฟังแล้วก็ทรมานแล้วล่ะ
เออมันปวดมันมันไม่รู้หรอกว่าตอนนั้นปวดข้างเดียวหรือไม่ข้างเดียวแต่มันทรมานจริงๆถ้าคนเป็นไมเกรนพ่อจ๋าแม่จ๋าเคยเป็นไหมถ้าเป็นรู้เลยว่ามันทรมานมากอืม
ครับ อา โอ้โฮเพราะฉะนั้นวันนี้พ่อจ๋าแม่จ๋าดีใจได้นะเดี๋ยวกัญชง่จะช่วยเราได้นะครับผมนะฮะแล้วก็มีประโยชน์ในทุกส่วนเลยนะหมายถึงกัญชงเนี่ยนะครับ
ใช ครับ จริง
เอาเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ช่อดอกนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ช่อดอกนะครับใบ
ช่อดอกใบลำต้นกิ่งก้าน
เออ เออ
มาเป็นเพลงไง
เออ มาเป็นเพลงเลย พ่อจ๋าแม่จ๋าจะได้จำได้
<laughs> ใช่ช่อดอกใบลำต้นกิ่งก้านรากเลิกมาหมด
จำเป็นเพลง นี่แต่งเองปะ จดลิขสิทธิ์เลยนะจดลิขสิทธิ์ไว้ก่อนนะครับ
<laughs> เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอว่าให้มีการแบบว่าเออลงเป็นอะไรนะเป็นเป็นเพลงเดี๋ยวนี้เขาเป็นอะไรนะเป็น
นะฮะ เออ
mix แบบว่าเอ
เออเป็น เออ mix ไปเลยนะครับอย่างที่พี่เกดบอกเลยนะครับ
อ จะได้จำได้
ช่อดอกใบเมล็ดเปลือกลำต้นกิ่งก้านและรากนะครับ
<laughs>
ซึ่งสามารถแปรรูปต่างๆได้มากมาย
ค่ะ
เช่น ช่อดอกเนี่ยนิยมมาสกัดนะครับ ใช้เป็นส่วนประกอบในอาหารและเครื่องดื่ม
อืม
นะครับ เปลือกลำต้นนะทำเป็นเส้นใยนะครับ อย่างที่เราบอกคราวที่แล้วไปนะนำมาแบบทำเป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มมาเป็นเชือก
ค่ะ เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
<coughs> นี่ยังทำจากกัญชงเหรอ
ไม่
จริงไหม <laughs> แหมเรา present จังเลย มีอย่างหนึ่งที่เขาไปทำนะพี่เสื้อเกราะกันกระสุน
<laughs> ค่ะ เออเออ
เพราะมันมีน้ำหนักเบาแล้วก็เหนียวมากเลย
เหมาะกับเธอ
ห้ามเอาผม
เหมาะกับเธอเพราะว่าหญิงเยอะไง <laughs> อาจจะมีแบบรอบยิง
เออเดี๋ยว
เออใครเจ้าชู้นี่เหมาะมากกัญชง
ไม่รู้ว่า เออบอกว่ากูจะซื้อเก็บไว้
เออ
นะครับผม แล้วก็เยื่อกระดาษด้วยวัสดุหีบห่อนะเออนี่ดีผมว่ามันน่าจะย่อยสลายได้ดีด้วย
<laughs> ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ดีต่อโลก
นะครับแต่ว่าที่เห็นกันบ่อยๆเนี่ยน่าจะเป็นน้ำมันและสารสกัดจากเมล็ดกัญชงนะคุณผู้ชมครับ
อ่า
ที่ใช้เป็นส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์อาหารและผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพนะครับเนื่องจากมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากอย่างที่บอกไป
เออ
นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโปรตีนวิตามิน อี โอเมก้าสามเป็นต้นนะครับ
คือพวกส่วนผสมพวกนี้สารสกัดพวกนี้เรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันมันดีต่อร่างกายทีนี้เราพูดถึงค่าค่าข้างนอกอะไรอย่างสมมติถ้าเราจะซื้ออะไรที่มันอยู่ภายนอกเนี่ยเราอาจจะเลือกในระดับหนึ่งเช่นซื้อเสื้อผ้าก็คือสวยถูกใจพอแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่ ครับครับ อืม ครับ อืม
ใช่ไหมหรือว่าจะเป็นแบบอ่ะเสื้อเกราะกันกระสุนก็คือแค่ปลอดภัยก็พอใจละ
อืม ผมชอบนะผมอยากได้มากเลยนะฮะฮะ
<laughs> เออใครลองมาทำให้สองหน่อยแต่ว่าอะไรก็ตามถ้าเราจะเลือกเข้าไปข้างในร่างกายหรือเรียกง่ายๆคือกิน
เออ ฮะ ครับ
พอจะกินปั๊บเนี่ยต้องเลือกแบบคูณร้อยเลยนะเพื่อให้เรารู้สึกว่ามันต้องปลอดภัยเพราะถ้าเกิดเข้าไปข้างในแล้วเนี่ยมันมันเอาออกมาไม่ได้แล้วอะ
อ่าใช่ใช่ ครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันจะกลายมาเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารกับผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพหรือหลายๆคนอาจจะเห็นว่าเออฉันอยากจะหามาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ครับ
ต้องเลือกนะ
อืม
เนี่ยวันนี้ที่เราทำคือเราอยากจะให้ข้อมูลเพราะเชื่อว่าหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยกัญชงเนี่ยถ้าเราอยากจะเลือกมาเป็นตัวช่วยในการดูแลสุขภาพเนี่ยจะเลือกยังไง ฟังก่อนยังไม่อยากให้รีบตัดสินใจอยากให้ฟัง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 เป็นข้อมูลไปก่อนมันต้องดีจริง
ครับ อืม ครับผม เรียกว่าวันนี้รายการของเราที่เราสองคนมาเนี่ยเป็นการปูทาง
ๆใช
ข้อ่มูลนะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ ให้กับพ่อจ๋าแม่จ๋าคุณผู้ชมนะครับ
ใช่
ทุกๆวัยนะ
คือเอามาแตกให้เลยอ่ะเพราะบางทีเราอ่านเองก่อนหน้านี้ก่อนจะมาถึงวันนี้เราทำความเข้าใจกับมันเยอะมากจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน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 ควรจะออกมาในรูปแบบที่เข้าใจได้ง่ายๆเราต้องเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งเพื่ออะไรเพื่อที่วันหนึ่งเราจะเลือกเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาดูแลตัวเองเนี่ยมันจะได้แบบเฮ้ยเราเลือกได้ถูกเช่นบางทีถ้าเราแบบเอ้ยเราเลือกแค่กลิ่น
เออ อืม ฮะ ครับผม ฮะ ครับ ฮะ
อย่างเงี้ยบางทีแบบดูแบบอืมกลิ่นน่าจะได้แต่จริงๆอ่ะมันอาจจะมีแต่งกลิ่นก็ได้
เออใช่เออ มันมีกลิ่นนะมันแต่งกลิ่นได้
ใช่ไหมล่ะ ก็เหมือนเราจะไปสั่งน้ำบลูเบอร์รี่ปั่นเขาก็ไม่ได้บลูเบอร์รี่มาใส่ให้เราเขากลิ่นใส่
ใช่ ๆๆ อา
แอปเปิลแอปเปิลปั่น
เออ อะไรแบบนั้น
ใส่กลิ่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องแบบค่อยๆศึกษาทำความเข้าใจทำข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเนาะวันนี้ก็เลยแบบมาเล่าเมาเมา
ครับ อืมครับ ดี นี่อันถือโอกาสก็ฝากรายการเราไปด้วยเลย
เออ อันนี้แทรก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 
<chuckles> ใส่กันด้วย
ไปดูต่อกัญชงยังไงต่อดีตลาดโลก
<coughs> นะครับผมอ่ะทีนี้มาถึงเรื่องความต้องการตลาดโลกสูง และมีแนวโน้มเติบโตได้อีกนะ ก็ย้อนกลับไปตั้ง่แต่ข้อมูลแรกที่เราให้คุณผู้ชมมานะครับ
ใช ค่ะ
ก็ว่าวิจัยของกรุงศรีเนี่ยเปิดเผยมาว่าแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะครับ ตลาดกัญชงมีมูลค่านะครับ ถึง สี่จุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ จำแนกตามประเภทของผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับผมก็ได้แก่ผลิตภัณฑ์ดูแลส่วนบุคคล อาทิเช่นอะไรบ้าง
ค่ะ
ครีมทาหน้าอย่างเงี้ย
อ่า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 
นะครับผมนะฮะ ก็ครีมบำรุงผิวอย่างงี้ผลิตภัณฑ์นะครับผมล้างมืออย่างงี้
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์อาบน้ำโอ้
ใช่
shower gel แบบนี้นะครับผม
ซื้อสองไม่ค่อยได้ใช้สามวันอาบน้ำที
เออ <laughs> โอ้ประหยัดมากเลย แล้วก็จะหมดขวดนะครับผมนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ก็เรียกว่านะครับมีการเติบโตอยู่ในผลิตภัณฑ์พวกเหล่านี้แหละนะพี่เกตนะค่รับผมอ่ะอีก
ใช
หนึ่งจุดเจ็ดหก
อ่ะ
พันล้านอยู่ที่ไหนเนี่ย
ข้างนอกแล้วฮะอีกประมาณ
ฮะ
หนึ่งจุดเจ็ดหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเอ่ออาหารและเครื่องดื่ม
ครับผม
อย่างที่บอกไปแหละมันก็คือเดี๋ยวนี้เราจะได้เห็นนะเออกัญชงบางคนนะเอาพวกกัญชงเนี่ยเป็นเหมือนกับจุดขายของร้านนั้นๆด้วยนะอาจจะใส่เป็นในอาหารเป็นในเครื่องดื่มในส่วนผสมกาแฟกัญช
ครับ อืม ครับ ฮะ อืม นึกออกนึกออกเลย
งอย่างนี้ เอออันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งประมาณ
ฮะ
ยี่สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์
ครับผมนะฮะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็เป็นเรื่องของสิ่งทอนะครับสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ และผลิตภัณฑ์ยานะ สิบเอ็ดจุดหก อ่ะ ก็เมื่อ เมื่อสักครู่นี้ครับ สิบแปดจุดหก
ค่ะ
นะครับผม ผลิตภัณฑ์ยานะครับคิดเป็นสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์
สิบเอ็ดจุดหก
นั่นเองนะครั่
ใช
บ
แต่ว่าถ้าจำแนกนะเป็นแบบการแปรรูปสิ่งที่เขานิยมมาทำสุดเลยคือ
นะครับผม
สกัดเป็นน้ำมัน
โอ้โห นี่ไง
คือมันเด็ดไงคือถ้าสกัดเป็นน้ำมันปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้คุณค่าของมันได้แบบเต็มที่เต็มร้อยส่วนใหญ่อะเขาจะใช้น้ำมันของมันนะคะก็เลยถูกแปรรูปมาเป็นน้ำมันเนี่ยมากที่สุดเลยนะคะประมาณเอาง่ายๆดีกว่าประมาณแบบ
อ่า ครับ อืม ครับ อืม ครับ
สองพัน ดอลลาร์สหรัฐอะหรือถ้าเป็นสัดส่วนก็เกือบครึ่งอะเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ ครับ ครับ โห เยอะมากเลยนะ
ที่ผลิตเป็นน้ำมัน
ครับ
สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
นะฮะ ใช่แล้วนะครับผมนะ
อืม
อ่ะ รองลงมาเนี่ยได้แก่เมล็ดกัญชงนะฮะ
ค่ะ
คิดเป็น ยี่สิบ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะและเส้นใย
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะต้องบอกว่านะครับในระยะข้างหน้าเนี่ยนะครับผม Ori Market Research เนี่ยนะครับ
อืม
คาดว่าตลาดกัญชงโลกเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับจะเติบโตอย่างต่อเนื่องมากๆเลยถึง
มันจะโต ใช
ยี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์
่
ต่อปีเลย
ค่ะ
นะครับผมมาอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดแปดหก หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โอ้โหนับกัน
อืม
หลักทศนิยมเนี่ยหลักหลักนับกันไม่ถูกเลยนะ
อีกห้าปี อีกห้าปีเนาะเจ็ดสิบ
โอ้ อีกห้าปีเนี่ยนะถือว่าเติบโตมากจริงๆ
เออ อ่ะก่อนจะไปถึงการเติบโตขนาดนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของกัญชงว่าสารสกัดของมันเนี่ยมันมีความแตกต่างของสารสกัดเหล่านี้ยังไง
ฮะ ฮะ
คืออันเนี้ยอยากให้พ่อจ๋าแม่จ๋ารวมถึงทุกคนที่ดูอยู่อะค่ะฟังเพราะว่ามันจะมีส่วนประกอบส่วนสำคัญหรือมีผลต่อการตัดสินใจ
ครับผม
ในการเลือกที่จะมาดูแลตัวเองด้วยนะ
โอ้ดีฮะ
คืออย่างนี้สารสกัดกัญชงอะค่ะมันบางทีแบบเอ๊ะทำไมนี่แพงกว่า
ครับ
อันนี้ทำไมถูกกว่า
อืม
เพราะอะไรเขาวัดจากอะไรคัดจากอะไร
ครับ
ราคามันแตกต่างมันขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ของกระบวนการสกัด
ครับ
ต้องบริสุทธิ์ มันจะได้ไม่มีอะไรที่ปนเปื้อน
อืม ฮะ
คือถ้าอย่างสองเนี่ยไม่น่าได้ละเพราะไม่บริสุทธิ์ละ
อ่า ใช่เพราะดูมีแต่สิ่งมลทินทั้งนั้นเลย <laughs> ไม่รู้จะสกัดจะกี่รอบสกัดไม่ได้นะฮะ
สกัดออกมาไม่ได้ แต่กัญชงสกัดได้
<laughs> โอเคเห็นภาพ
แต่ว่ากระบวนการใน <laughs> ในการสกัดเนี่ยมันจะต้องบริสุทธิ์ค่ะ
<laughs> ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละมันก็เลยจะกลายเป็นความแตกต่าง คือถ้ากระบวนการเขาเหมือนกับว่าทำแบบมาตรฐานอะได้มาตรฐานอะมันก็จะได้ออกมาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ครับครับ อื
อย่างเงี้ย อันนี้คือราคาที่มันแตกต่างกัน
ม
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะคะ
ครับผม
บริษัทที่ประกอบธุรกิจกัญชงในตลาดโลกส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่ไหน อยู่นี่ เรียกว่าเป็นเหมือนกับผู้นำโลกอะอเมริกา
ครับ อ่า
อเมริกา แคนาดา จีน ออสเตรเลีย อะไรอย่างเงี้ยจะเติบโตก็
ครับ
เจ็ดสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์
โห
โตสุดๆอืม
นะฮะก็เรียกว่าทั้งอยู่ในทั้งทางแถบยุโรปนะครับแล้วก็อยู่ทางเอเชีย
ใช่เมอือหือ
เอาจริงๆบ้านเราไม่น้อยหน้าหรอก
ทำไมอ่ะ
ถ้าเกิดโอ้โหถ้าเกิดแบบถ้าเกิดผมว่าให้เต็มแม็กซ์อะ
หรอ อ่าฮะ
ถ้าเกิดแบบมีแบบว่าญาติให้แบบ
เราก็เต็มเหนียวอ่ะ
ปลูกโอ้โหเขาบอกผมบอกงี้นะเพื่อนผมเนี่ย
เออ
บอกงี้คุณผู้ชม
บอกว่า
คือเพื่อนผมเนี่ยลึกเลยเรื่องนี้ลึกมาก
ลึกเลยนะ
ทั้งกัญชงกัญชานี่ลึกมากแบบว่าทั้งศึกษาในระดับปริญญาทั้งศึกษาเป็นแบบเป็นเกษตรกรเองด้วย
อืม คือตอนนี้เขามีเรียนเรียนจบเป็นปริญญาเลยนะ
มีหลายคน มีใบปริญญาออกมาเลยนะแล้วก็อีกอีกอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นผู้ชายด้วยเป็นเป็นเกษตรกรด้วย
เออใช่ใช่ อืม อ่า
เขาบอกว่าจริงๆแล้วต่างชาติเนี่ย
ค่ะ
รอผลผลิตจากประเทศเรานะ
บ้านเราจะบอกว่าเป็นภูมิประเทศที่ปลูกอะไรก็งาม
อืม
ปลูกอะไรก็ดี
ครับ ครับผม
จริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดปลูกจากเราด้วยสภาพภูมิอากาศประเทศดินน้ำลมไฟ
อืม นี่เหมือนหนังเหมือนละครตอนเช้ายังไงก็ไม่รู้นะฮะ
<laughs> เออใช่ป่ะ คือดินอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันดีที่พอปลูกบางทีเหมือนเราปลูกเออเขาเรียกอะไรนะเหมือนเหมือนกันสมมติปลูกลำไยปลูกเหมือนกันปลูกกุภาคกลางมันอาจจะไม่ได้แบบโตอะไรมากแต่พอไปปลูกเหนือด้วยดินน่ะดินมันต่างไง
<chuckles> ครับ ฮะฮะ ครับ ครับ อืมอืม มันเหมือนประเทศเรามันมีฟังก์ชันพื้นที่เนี่ยให้เลือกหมดเลยว่าจะปลูกอะไรอ่ะคุณจะปลูกลำไยคุณปลูกภาคนี้
ถูก เออ
คุณจะปลูกทุเรียนคุณปลูกภาคนี้คุณจะปลู่กกล้วยคุณปลูกภาคนี้อะไรแบบเนี้ยนะฮะ
ใช ใช่เพราะฉะนั้นภูมิประเทศบ้านเราก็เลยกลายเป็นที่รอคอยในการปลูก
พูดดีมากดีมากใช่จริงๆอันนี้นะครับผมอ่า
ชีบาอืม ค่ะนั่นแหละนะคะก็ประมาณนี้แหละเนาะนะคะที่เราจะจะมาอัปเดตกันนะคะเพราะว่าตอนนี้ตลาดกัญชงก็ยังมีช่องว่างกันอยู่คือ
ครับผม ครับ ฮะ
ไอ้เรื่องของการขายเนี่ยมันก็คงต้องแย่งกันขายแหละอะไรมาก็ต้องขายเหมือนเหมือนถ้าทองขึ้นก็เปิดร้านทองกันใหญ่
ครับ ใช่ อืม
อะไรที่มันมามันก็ต้องขายกันใหญ่หรือว่าเราจะเห็นผลิตภัณฑ์แต่ละอันนะมันจะค่อยๆมาทีละอย่างเนาะเราก็จะเห็นอ่ะตอนนี้ตอนนี้ดังก็จะมีหลายๆแบรนด์ทำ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 อันนี้ดังหลายแบรนด์ก็ทำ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 อันเนี้ยโจทย์ยาก
ครับ ครับ ครับ
โจทย์ยากว่าแล้วพ่อจ๋าแม่จ๋าลูกๆอยากจะซื้อไปให้พ่อแม่หรือเราจะซื้อบริโภคเองอะเฮ้ยมันจะเลือกจากอะไรในเมื่อแบบสมมุติว่าก็เหมือนกันสมมุติอะถ้าเป็นน้ำมันเมล็ดกัญชงเป็นเมล็ดเนี้ยแล้วก็ทานเป็น
ครับ อืม ครับ ครับ
อ่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเหมือนกันเลยมีสิบแบรนด์
นะฮะ เออ
เลือกอันไหนอะ
นี่จะเลือกอันไหนก็ต้องดูรายการนี้เดี๋ยวจะชี้ให้ชัดเลย
อ่ะถูกต้อง ใช
ชี้ให้ชัดตรงนี้เลยว่าควรจะแบรนด์ไหนดี
่ แต่ว่าเรื่องนี้มันไม่สามารถแบบพูดได้แบบสิบนาทียี่สิบนาทีแล้วจบไงเราเราก็เลยหาข้อมูลแบบทุกอย่างเลยค่ะมาเพื่อประกอบการตัดสินใจแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆบอกว่าเออแล้วจะตัดสินใจยังไงเลือกจากอะไรอันนี้ให้ดูก่อนว่าเพราะอะไรกัญชงถึงควรจะเป็นหนึ่งในส่วนสำคัญหรือสิ่งสำคัญที่จะอยู่ในบ้านของเรา
เอาจริง อืม ใช่ นะ
แต่ปลูกคงไม่ได้พี่เกดมันชอบปลูกไง
บางทีมันไม่มีเวลา
ถูกบางคนแบบอ่าถูกอ่ะเหรอ
ซื้อกินดีกว่า ใช่ฮะ <chuckles> เป็นคนชอบซื้อกิน <chuckles> ครับผม
<laughs> หมายถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนาะ
นะฮะ ใช่
โอเค
<chuckles> วันนี้เนี่ยก็ถือว่าทั้งผมแล้วก็พี่เกดเนี่ยมาให้ข้อมูลเรื่องของการเติบ่โตในต่างประเทศแล้วก็เติบโตในประเทศไทยนะเพื่อข้อมูลที่ใครอาจจะเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่หรือว่าหน้าใหม่หรืออ่ยากจะลงมาเล่นในตลาดนี้ก็ต้องวางแผนกันด้วยนะเรื่องของไอเดียเรื่องของความรู้
ใช ใช่ใช ถูก
skill นะครับนะครับ knowledge นะฮะความรู้นะฮะแล้วก็ทักษะต่างๆด้วยนะครับผมฮะลองดูกันเพราะมีโอกาสเติบโตสูงมากในอีกห้าปีข้างหน้านะครับ
อืม ค่ะ ใช่ เหมือนเก็งกำไรเหมือนกันนะเราเนี่ยเออคือเก็งกำไรสองส่วนส่วนหนึ่งทำเป็นมูลค่าของเงินที่จะเข้ามาในกระเป๋าอีกอันหนึ่งคือถ้าเราไม่ได้ไปเป็นส่วนนั้นเราก็เก็งกำไรเพื่อจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดหรือผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดเพื่อเข้าสู่ร่างกายของเราอันนี้สำคัญ
เออ ครับ ครับ อืมใช่แล้วนะครับให้กับสุขภาพของเรานั่นเองนะโอ้โหดีจังเลยคุยเรื่องสุขภาพชอบมากเลยอะ
อื ม ค่ะหมดเวลาอีกแล้ว ใช่ก็เป็นคนสุขภาพดี
แล้วปีนี้ก็ต้องบอกว่าคุณผู้ชมพี่เกดอายุกว่าหกสิบเจ็ดปีแล้วนะครับยังดูสาวขนาดนี้เลย
<laughs> ใช่ หกสิบ หกสิบห้าพอดี
ผ่าน เธอผ่านแซยิดมาเรียบร้อยแล้วด้วย
<laughs>
แซวเล่นแหม
บ้าบอ
นะฮะฮะ
เอ้ย
นะก็ถือว่าเราก็สองคนนี่ก็เอาจริงๆนะวันนี้ที่เราได้รับในในช่วงนี้ที่เราได้รับหน้าที่การทำรายการสุขภาพเนี่ย่นะเพราะว่า
ใช
ทางผู้ใหญ่เนี่ยเขาเล็งเห็นว่าเราดูแลสุขภาพกันดี
ใช่เราออกกำลังกายทุกวัน
นะ ใช่โดยการ
ทุกวัน
<laughs> ในการทั้งไม่กระคีบคีบตะเกียบการตักอะไรเข้าปากเลยนะ
<laughs> คนเราต้องกินแต่กินต้องกินให้ดีกินให้มีประโยชน์แล้วต้องเลือกกิน
อืมอืม กินดี ครับผม มันถึงจะเข้าคำประโยคที่ว่ากินดีอยู่ดีไง
ถูกต้อง
ถ้ากินไม่ดีได้จะอยู่ดีได้ยังไงอ่ะ
ใช่ไงถูกอืม
ใช่ไหม นะฮะเพราะฉะนั้นสุขภาพสำคัญสำคัญด้วยนะครับแหมตอนอ้าวโปรดิวเซอร์บอกว่าโม้กันนานแล้วเวลาเกินแล้วนะฮะ
<laughs> หมดเวลาแล้วว่า อ๋อได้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 
ไปงั้นเดี๋ยวรับลาคุณผู้ชมกันตรงนี้
ไป แล้วเจอกันครั้งหน้าค่ะเราจะมีข้อมูลเกี่ยวกับกัญชงอะไรมาฝากอีกนะคะอยากให้ทุกคนติดตามพ่อจ๋าแม่จ๋ารอดูนะเดี๋ยวจะเอามาฝากแน่นอนมีผลดีกับการตัดสินใจหรือว่าอาจจะทำให้รู้สึกว่าเออมันควรต้องมีอยู่ที่บ้านเดี๋ยววันนี้เกดกับสองต้องลาไปก่อนนะคะ
ครับ ครั
สวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ